สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็ Crypto currency กันนะครับผมวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายสักเท่าไหร่นะครับผมก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่ายังไม่ได้กดติดตามนะครับผมแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดไอ้เจ้าตัวกระดิ่งนะครับผมกดด้วยนะแล้วก็เพื่อรับแจ้งเตือนนะครับผมโอเคแล้วก็อย่าลืมนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากจะสนับสนุนผมนะผมกาวคริปโต slash join นะครับผมก็สามารถเป็นสมัครเป็นสมาชิกกันได้นะครับผมมีแพ็กเกจหลายแพ็กเกจด้วยกันนะผมให้เลือกสรรเลยทีเดียวนะแล้วก็ช่องทางหนึ่งนะผมโอนตรงนี้เนี่ยก็คือผ่านพร้อมเพย์เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสิบบาทยี่สิบบาทรับหมดเหมือนกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะผมที่สนับสนุนกันนะผมแล้วก็ผู้สนับสนุนใหญ่อย่างเป็นทางการเลยนะผมนั่นก็คือ Bitget นั่นเองนะครับผม Bitget เนี่ยเป็น Copy Trade นะครับผมแพลตฟอร์มตัวหนึ่งนะครับผมที่เด่นเรื่องของ Copy Trade นะครับผมแล้วก็ผมเนี่ยเป็น Master Trade ที่นั่นด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถสมัครผ่านได้ตรงนี้เลยนะครับผมนี่นี่ตรงนี้เลยนะก็คือเอามือถือมาจิ้มนะครับผมแล้วก็หรือไม่ก็ลิงก์อ่ะจะอยู่ใต้ description นะครับผมก็สามารถสมัครได้แล้วก็ไปเทรดในนั้นได้เลยนะครับผมหรือไม่ก็ไปทำการ Copy Trade นะครับผมโอเคป่ะเออเคลียร์นะโอเคในวันนี้นะผมเป็นวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมก็เป็นเรื่องของเอ่อถ้า time frame หนึ่งวันเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีการดึงขึ้นนะครับผมจริงๆแล้วมันจะร่วงลงแล้วแหละแต่ว่ามันมีการดึงขึ้นแล้วสภาพนี้นะผมสภาพแท่งเทียนแบบนี้เนี่ยมันน่าจะลงต่อด้วยนะครับผมยังลงต่ออีกนะเพราะว่าหลายๆอย่างนะครับผมมันก็ยังบ่งบอกว่าเอ๊ เดี๋ยวมันจะมีข่าวนู่นนี่นั่นด้วยนะครับผมก็เลยน่าจะต้องลงมาถึงประมาณช่วงนี้ก่อนนะช่วงนี้ก็คือตอนนี้ถ้าพูดกันตรงๆเลยนะครับผมมันยังไม่ถึงเป้าที่เขาวัดไว้นะผมถ้าเกิดว่าวัดไว้เนี่ยมันจะอยู่ช่วงประมาณสักหนึ่งเก้าสองนะแต่ว่าตอนนี้คือมันลงมาแล้วมันเหมือนพักตัวนะครับผมซึ่งเป็นการพักตัวที่เฮ้ยมันนานเกินไปวะวะคือปกติแล้วเนี่ยมันจะพักแค่วันสองวันแล้วมันก็ลงต่อแต่นี่คือแบบเหมือนจะเป็นวันที่สี่ด้วยซ้ำไปใช่ไหมอืมเหมือนแบบพยายามที่จะกระทุ้งลงไปข้างล่างนะครับผมแล้วเส้น อี เอ็ม เอ หลายๆตัวเนี่ยมันก็อยู่ห่างกันเนอะมันก็พยายามกดลงมาหากันนะครับผมดู time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเออเนี่ยมันมันเป็นการ sideway อยู่นะเนี่ยอันนี้ถ้าเกิดว่าเราปรับไปแล้วเนี่ยมันเป็นแบบ expand ใช่ไหมเออเป็นสามเหลี่ยมแบบ expand นะครับผมก็เลยแบบเอ๊ หรือว่ามันมันจะเล่นท่านี้วะ sideway แบบนี้กรอบแคบๆเลยปึ๊บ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 ก็ได้นะเออดู time frame หนึ่งชั่วโมงดิหนึ่งชั่วโมงก็ มีอะไรเกิดขึ้นก็คือ sideway sideway ปกติไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็คือเหมือนเป็นการพักตัวเฉยๆนะขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆตาม step นะครับผมคือในระยะนี้นะผมถ้าเกิดว่าเราเล่นถ้าเกิดว่าเราจะเทรดอะใช่ไหมเราจะไม่สามารถใช้เส้น อี เอ็ม เอ เป็นสัญญาณได้นะครับผมให้เราใช้ Stoch อาร์ เอส ไอ แทนนะครับผมซึ่ง Stoch อาร์ เอส ไอ เนี่ยจะเป็นมิตรกับเจ้าตัว sideway พอสมควรนะครับผมเพราะว่าตัว sideway เนี่ยสังเกตไหมคือถ้าเกิดว่ามันอยู่ข้างล่างใช่ป่ะเราก็ซื้ออ่ะพอมันขึ้นไปบนสุดปุ๊บเราก็ขายเนี่ยมันก็จะตรงตามแบบ sideway เลยเป๊ะๆเลยนะครับผมก็ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครจะเล่นแบบพวก future พวกอะไรพวกนี้นะผมก็แนะนำว่าให้ใช้ Stoch อาร์ เอส ไอ นะครับผมมันก็จะค่อนข้างที่จะแม่นยำพอสมควรนะผมสำหรับในตลาด sideway เนาะโอเคเรามาดู DXY กันบ้างนะผม DXY นี่ก็บ่งบอกกันเหมือนกันนะครับผมว่ามันค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเลยพอสมควรอ้าวโอเคมันเลยเส้นที่ผมคาดคะเนไว้นะครับผมก็อันนี้อ่าเต็มที่อ่าเป็น strong B ใช่ไหมเป็น strong B แล้วลง C ตรงนี้อ่าเต็มที่คือจะว่ายังไงเดียมันมันก็เป็นร้อยแปดที่ค่อนข้างที่จะแข็งแข็งแกร่งเกินนะตอนแรกคือแบบมันจะอยู่ตรงนี้ไม่อยู่นะผมขึ้นไปต่อแล้วบางทีทำไมบิตคอยน์มันก็ขึ้นตามไอเนี่ยปกติแล้วอ่ะไอเนี่ยมันต้องลงบิตคอยน์มันถึงจะขึ้นใช่ไหมแต่นี่คือมันขึ้นทั้งคู่ก็เลยแบบงงๆบ้างอะไรเงี้ยเนาะเออก็เอาเป็นว่ามันก็ดูได้แต่ว่าไม่ได้ดูได้ซะทุกครั้งนะครับผมโอเคป่ะโอเคมามาดูทองกันบ้างนะผมทองเนี่ยก็บอกได้เลยว่าตอนนี้มันคือเป็นการ correction ลงมาใช่ไหมแล้วมันมีทรงที่จะขึ้นต่ออาจจะมีการยก low วันนี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยเรื่องของข่าวข่าวนี่เรามาดูข่าวกันบ้างนะผมข่าวเนี่ยในวันนี้จะเป็นวันแดงๆนะครับผมก็คือเป็นเป็นการประกาศอัตราการขายบ้านใช่ไหมซึ่งอัตราการขายบ้านผมว่ามันมันน่าจะเกี่ยวกับอสังหามากกว่าเนาะกับทองซึ่งคริปโตนี่ไม่น่าจะยังยังยังไม่น่าจะเกี่ยวใช่ไหมแต่เป็นเรื่องของ เอส แอนด์ พี อะไรพวกนี้นะผมก็ตามคาดการณ์ของอ่าผู้คนอะไรประมาณนี้นะผมแต่ที่วันเด็ดๆเลยเนี่ยคือวันพุธนี่วันพุธก็เป็นเรื่องของสินค้าใช่ไหม เอ็ม โอ เอ็ม อ่าว่ากันไปนะครับผมก็ประมาณนั้นเนาะสำหรับเจ้าตัวทองก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็วันนี้เราก็ไม่ค่อยคุยอะไรมากเจ็บคอด้วยโอเคเนื่องจากว่าตลาดของเรานะผมยังไม่ได้เปลี่ยนทรงหรืออะไรเลยนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็ข้ามไปหลายตัวเลยนะครับผมอ่าวันนี้เราก็มาดูเรื่องของอ่าโรสกันบ้างนะผมโรสเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองดู time frame ใหญ่ๆเลยนะผมณช่วงนี้เนี่ยมันจบ wave ห้าละมันจบ wave ห้าตรงนี้แล้วมีการลงมาเป็น correction นะครับผมลงมา correction เนี่ยอ่า A A ลงตรงไหน A ลงตรงนี้เลยนะมันไม่ได้จบแค่นี้นะผมมันลงมันนี่เลยนะครับผมแล้วทีเนี้ยเนี่ย A น่าจะจบแล้วต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นการขึ้นนะครับผมแต่ว่าขึ้นครั้งนี้เนี่ยน่าจะสูงเอา เป็นตามทฤษฎีเลยเนี่ยก็จะประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับผม แต่ว่าผมมองว่านะ ตรงนี้มันยังไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ นะ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นสั้นเนี่ยก็ น่าจะเล่นขาลองดีกว่า ถูกไหมเออ แต่ก็อย่างไรก็ดีนะผม เราดูเทรนใหญ่ ถ้าเทรนใหญ่เนี่ยมันยังเป็นขาลงอยู่ เราก็น่าจะเล่นขาลงมากกว่านะครับผม ก็การสวนเทรนไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นเรื่องดีเท่าไหร่นะครับผม แล้วพอเมื่อมันขึ้น B ตรงนี้ใช่ป่ะ ขึ้น B เนี่ย เอาสูงสุดเลยเนี่ยคือ ศูนย์จุดศูนย์เก้า สาม นะ ศูนย์จุดศูนย์เก้าสาม แล้วลงสุดนะครับผมก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่เก้า นะประมาณนี้นะผมก็พอๆกับกาล่าใช่ไหม แต่ว่าวันนี้ไม่มีกาล่านะผม เพราะว่ากาล่ามันยังอยู่ที่เดิม <laughs> อ่ะโอเคก็ตามนี้นะผมสำหรับโรส อ่ะโอเคเรามาดู Bitkub Coin กันบ้างนะผม Bitkub Coin เนี่ยก็บอกตั้งแต่วันก่อนแล้วผมว่ามันจะร่วงต่ออ่ะโอเคมันร่วงต่อแล้วนะครับผมจากตรงนี้ลงมาก็มีคนลงข่าวว่าเออเนี่ยมันลงจากจุดสูงสุดขึ้นมาจุดต่ำสุดแล้วเนี่ยเอาถามว่าช้อนได้ยังนะครับผม ถ้าเป็นผมเนี่ยผมมองนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากจะเก็บ ว่าอยากจะเก็บ KUB Coin เนี่ยไม้นี้น่าเก็บแล้วนะครับผมเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่าลงมา wave สองใช่ป่ะ wave สองทั้งหมดเลย อันนี้อาจจะจบ wave สองตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็ไม่มีใครรู้ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยก็ น่าจะเก็บไว้สักไม้หนึ่งก่อนก็ได้นะครับผมแต่ว่าเก็บไว้เยอะๆก่อนไอ้เก็บไว้น้อยๆก่อนนะครับผม แล้วค่อยไปซ้ำตรงแถวๆบริเวณห้าสิบ ห้าสิบสี่บาท ซึ่งห้าสิบสี่บาทเนี่ยอาจจะลงมาตรงนี้ก็ได้ถูกไหมเออ ก็ระวังระวังไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้าตัวของอ่า KUB Coin เนาะ โอเคประมาณนั้น โอเค ตัวสุดท้ายของเราเลยนะผมนั่นก็คือหมา Dogecoin ของเรานะครับผมก็ทรงๆไปแล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นขา short อยู่นะครับผมเนี่ยคือถ้าใครติดตามเจ้าตัว Copy Trade ของผมอยู่นะครับผมช่วงนี้ผมก็จะมีเรื่องของการ short หมากันบ้างนะครับผม short หมา short ให้ตายอ่ะโอเคเอาเป็นว่าตอนนี้มันมีการยก low ขึ้นเล็กน้อยถูกไหมถ้าเกิดดู time frame หนึ่งวันเนี่ยมันมีการยก low แน่นอนแล้วก็มีการแบบเออน่าจะมีการเด้งเส้นขึ้นมาจากตรงนี้นะผมแต่ว่าผมก็เชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่นะผมหมาก็ยังจะลงอยู่เสมอนะอาจจะแบบขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้นะอะไรอย่างนี้แล้วก็ลงปึ๊บ ก็เป็นไปได้นะผมสำหรับหมา โอเคเอาเป็นว่าตอนนี้นะผมก็ตอนนี้คือเจ็บคอมากเหมือนกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่ว่าน่าจะอมยาน่าจะหายนะครับผมนะก็ อัปเดตเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมก็เอาไว้สำหรับคุยใน Discord นะครับผมหรือว่าว่าในคุยใน Twitter ของผมก็ได้นะครับผมก็สามารถเข้ามา พูดคุยกันได้นะครับผมมาคอมคอมเมนต์อะไรกันได้นะเออแล้วก็อย่าลืมนะครับผมนี่ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของเรานะครับผม Bitget นะครับผมเด่นมากเรื่อง Copy Trade นะครับผมนะตอนนี้คือเขาเริ่มที่จะทำฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับผมใน Bitget นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของอ่ะเขียนคำแนะนำว่า Copy Trade เนี่ย จะเป็น ยังไงต้องเปิดพอร์ตเท่าไหร่ต้องวางแผนอะไรยังไงนะครับผมก็คือสำหรับเป็นคำแนะนำว่าเฮ้ยจะก๊อปผมเนี่ยผมมีสไตล์ไหนอะไรยังไงนะครับผมนะก็เอาไว้ติดตามกันดูแล้วกันนะครับผมอันนี้คือผมเสนอไปละโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ